กันครับ
ทุกคน อะไรนะ
อ่ะฝากก่อนด้วย
พี่นาฝากกอดนะกอดแทนพี่นา มีใครจะฝากอีกไหมคะ เอาฝากกอดนะคะกอดกันแบบให้ฉ่ำๆไปเลย แล้วอย่าลืมไปเจอกันงานต่อไปอันไปไหนต่อลูก
เดี๋ยวมีคอนเสิร์ตสามตัวบนของไปรับเชิญของแม่ตังพิสุวรรณาครับใช่
เฮ้ยจริงเหรอ
วันที่สามสิบครับผมเจอกันได้ครับ
อ่าโอเคนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณศิลปินของเราไรอันกอดบัณฑิตปรบมือ
สวัสดีครับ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 
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอ่าวันนี้นะคะขอบคุณทางฟอร์จูนทาวด้วยนะคะจากกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ให้แม่ๆนะคะเหล่าบรรดาแฟนคลับของน้องไรอันได้มาพบเจอเจอนะคะ นอกจากฟังเพลงก็มาถ่ายรูปนะคะ สนุกสนานกันไป นี่จะจับมือไม่ว่าอย่ารูดแหวนน้องนะจ๊ะ จะจับมือไม่ว่าอย่ารูดแหวนน้องอย่าดึงมาลัยนะจ๊ะ บ๊ายบายนะคะขอบพระคุณมากดีใจที่ได้เจอทุกคนเลยนะคะ นี่ไงของพี่วรรณาคือที่รักของน้อง เจอกันใน เฟซบุ๊กทุกวันทุกวัน ขอบคุณค่ะ
ถามแม่นก
คนนี้ผจก
แล้วก็เดินออกด้านหลัง ใช่เขาจะเข้าไปด้านหลัง ไป ป๋าไปแล้วค่ะ ป๋าต้องไปออกข้างหลังไปหา
เราต้องเจอกันให้ครบเจ็ดวันใส่เจ็ดสี
ต้องตามป่าไป แม่แม่เดินไปส่งแล้วอันที่รถนะคะ แม่แม่ต่อแถว ต่อแถวรอถ่ายรูปกันนะคะ ไม่ให้ลูกรู้ไม่ให้ลูกรู้
อันนี้คือเรื่องจริงนะหนูถึงไม่ใส่เสื้ออั้นมาเนี่ย
เขาเขาไม่อยาก แอบดูแม่ๆนะคะ รอถ่ายรูปกับลูกชาย
ตอนนั้นน่ะหนู
อันนี้มาไกลนะคะมาจากชุมพร
ชุมพร
ชุมพร ลืมบ้านลืมช่องแล้วแม่
แก่เรามาก่อน ให้เลยฮะ ในกระเป๋า
อ๋อค่ะ รอถ่ายรูปนะคะ อ่า วันนี้มีตำแหน่งใหม่นะคะ ไม่ไม่บริหารแล้วค่ะ
อ่า
อ่าตู้ป่วย เฮ้ย เป็นไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น <laughs> อันนี้คือดีใจใช่ไหม อ่าอันนี้ท่าต้อนรับไรอันค่ะ
แล้วแล้วข้ามา
ท่าต้อนรับไรอัน
อ่าแล้วแล้วอ่านอ่านแล้วอ่านแล้ว
แม่แม่เพี้ยนแล้ว
ไม่ได้ไล่นะลูกโบ
แม่เพี้ยนแล้วค่ะ ทางมายัง
ไอ้ฟางไงลอยฟาง
รอตากล้องกัน
รอตากล้องก่อน
สี่โมงห้าไปไหนเด้อเจอกันหน่อย
เอ๊ะทำไมเจอกันหน่อยดูยังไงไม่รู้แม่
เจอนิดเดียวไง ไปขอตั้งกล้องก่อน
ถ่ายแล้วจะได้
เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่ปางก่อน
รอพี่ปางก่อนนะคะ
ตะกี้สะดุด แม่หน้าลง อืม วันเหมือนเลย
อะไรล่ะเนี่ย
แม่ต้องไปดูคลิปหนูไปว่าแม่
นกแก้วนกแก้ว
นกแก้ว
ฉายาใหม่ตั้งฉายาฉายา
แม่ไม่รู้วันนั้นงานแม่ถนนแม่ไม่รู้มีคนบอกว่าเฮ้ยไอ้แอวลูกแม่นกแก้ว นกขุนทองนะ นกขุนทองร้องอะไร
ไหนอะอยู่ไหนอะ
เฮ้ยลอยฟางก่อน
รอรอตากล้องก่อนนะคะ
บอกว่าเอามันมันเอาไม้ไปเก็บอ่ะ
อ้าวเอาไปเก็บไม้อยู่
เออ เอามา
แล้วพี่ล่ะไม่มาแล้ว
เอามาเลยมาเลย เดี๋ยวเอาไปลงให้นั่นให้
ไม่เขาแต่งรูปไงมาปางก็ถ่ายอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอมาปาง
เอาวิไม่ได้มา
เข้าเลยก็ได้
ก่อน
วิไม่ได้มา
มา พี่ถ่ายให้พี่ถ่ายให้
อ่ะน้องก็ถ่ายให้จะได้เร็วเนาะ
เอาไป จ้า
ไป เดี๋ยวส่งให้ปางแต่ง เดินหน้าไปเลยค่ะ
ไปเลย
อ่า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 
ถ่ายให้วันก็ได้
เดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ถ่ายให้วันเนี่ย ลอง
ไม่รู้อะ ถ่ายแล้ว
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวเลยเลย ขึ้นมาเลยเดินมาเดินออกมาเลย
เอาเดินถ่ายแล้วเดิน
ได้แล้ว
อ่าเดินเลยค่ะเดินเลยค่ะแมวถ่ายเดินมาเลยค่ะ
แมวถ่ายหนูด้วยนะ
อ่ะ
พี่วันสวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัย
อ่ะถ่าย
ค่ะ
ออกมาเลย
อ่าว่า
เดินมาเดินมา
เดินค่ะเดินตามนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาที่คนรักไรอันแม่เอากล้องนี้เลย
เดินมาเลยค่ะ เดี๋ยวไปเอาที่กลุ่มแล้วรักอ่ะเดี๋ยวตกไปที่นู่น
เดี๋ยวไปเอากลุ่มคนรักไรอันเลยค่ะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวไป
เอาเอากล้องนี้เลยเอากล้องนี้เลย
เดินมาเลยค่ะ
ไปเอาที่คนรักไรอันเลย
ไปเข้าที่คนรักไรอันเลยนะคะ
ได้แล้วค่ะ เดินค่ะ เดินค่ะ ค่ะ กลับได้นะคะ แม่เขากลับได้
โต้องเข้าที่เงียบแล้ว
ได้แล้วค่ะ
อ่าเลยค่ะ แก่ลูกตอนนี้สามเดือนของเวลา
อ่านบอกไม่ได้ข้าม
ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ
นี่ค่ะ
มาแล้วค่ะ มาเลยค่ะ
ทีนี้ก็สวย
ไปเยอะแล้วไปเยอะแล้ว
ทีนี้สวย
ไปเลยค่ะ
ปังมาปังมา
ตาเข้ามาไหม
ได้แล้ว
อ่ะมายืนตรงนี้เขาจะได้เดินออกตามมายืนเข้าโอเคนะ
ปังปังตั้งกล้อง
นี่แหละปางให้เขาถ่ายชั่วคราวถ่ายชั่วคราว ไม่ให้คิวมันยาวเฉยอ่ะมายืนนี่ไหมมายืนนี่ไหม
สาราอันข้างบน เรียบร้อยค่ะ ถ้าเยอะคนปิดท้ายเดี๋ยวให้ต่อจ้ะ เดี๋ยวเราถ่ายแล้วก็จะได้ไม่ต้องรีบ แม่แม่มาแล้ว จะได้ไม่โดนกัน
เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวไปโดน
เรียบร้อยค่ะ
สาวเนี่ยสาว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 ไวทีนี่เดี๋ยวไปโดนเดี๋ยวไปโดน
เรียบร้อยค่ะ
แม่เลยค่ะแม่ลงมานี่ก่อน
แม่สงวนพระประแดงขอบคุณครูเกตมาก เรียนแบบเรียนแบบ แม่บอกขอดูไหมแม่มองกล้องทันหรือเปล่า แม่ก็บอกขอดูแลอันครั้งเดียว ครั้งเดียวไม่มีจริง
สาราข้างบนแล้ว เรียบร้อยค่ะ
แม่ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
แถวยาวมากเลยอ่ะ
ถึงนู่นเลยเหรอ
ยาว
เรียบร้อยค่ะ กลับไม่ได้ก็จะกลับพรุ่งนี้แล้วนะ
เอากลับพรุ่งนี้เลยไปตีตั๋วใหม่ มีงานด่วนพรุ่งนี้อะไรอันอ่ะ
เรียบร้อยค่ะ ได้ได้ไปงานปิดป่ะ
เดินหน้าเลยคนสวย
เรียบร้อยค่ะหรือว่าพี่มาแล้วเขาวนใหม่
ใครล่ะ
ไม่หรอกมั้ง
เรียบร้อยค่ะ แม่เร็วเลยค่ะ
ไม่เร็วเลยค่ะ
อันไม่ได้รีบนะพี่
พี่
เรียบร้อยค่ะ
เอาแม่เดินเลยค่ะแม่
แม่จ๋าเร็วเลยจ้า
เดี๋ยวจะตกเครื่องค่ะ
แม่มองหนูค่ะเรียบร้อยค่ะเดินออกเลยค่ะแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวฝนลงเดี๋ยวฝนลง เดี๋ยวฝนลง
เดินออกเลยค่ะเรียบร้อยค่ะ
ไม่ เขาจะไปแพร่ไง
ฝนก็จะตก
เรียบร้อยค่ะ เดินออกเลยค่ะ
ปากแม่เอากล้องนี้เลยเอากล้องนี้เลยเขาแต่งให้
แม่เอากล้องหนูไหม เอากล้องอันนี้เลย
รีบรีบ
เอาเอากล้องเขาเลยเออเอาแม่เดินเลยน้องปางเขาจะไปต่างจังหวัด
อ่า
เรียบร้อยค่ะ เดินหน้าเลยค่ะแม่
เอาหมดหมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยค่ะ
จะติด
เดินหน้าเลยค่ะแม่
เอาไม่นัดเชิญค่ะ
แม่เดินเลยค่ะ
เอาเชิญค่ะเชิญ
แม่นัดแม่นัดแม่นัด
แม่
เออ
มันจะติดกับลูกคนอื่น
เรียบร้อยค่ะ เดินหน้าเลยค่ะแม่เดินหน้าเลย
เดินหน้าเลยวันนี้ตากล้องมีคิว
เรียบร้อยค่ะ เดินหน้าเลยค่ะ
อ่า
เอาเอามามาเลยอย่าลีลา
ตอนนี้ละค่ะมา
ลีลาลีลา
เรียบร้อยค่ะ
เอาไปเอาไปค่ะไปนี่ทางนี้
เดินหน้าเลยแม่เดินหน้าเลย
เอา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 เมาเมาเมา
เรียบร้อยค่ะ เดินหน้าเลยค่ะ
เดินหน้าวันนี้เราทำเวลานะคะ
เรียบร้อยค่ะ ห้านาทีสุดท้าย
ห้านาทีสุดท้าย
เรียบร้อยค่ะ
ค่ะค่ะ
อ่าอ่า
อ่าคุณนาย
เอาเลย
เรียบร้อยค่ะ
อ่าอ่ายังไม่หมดเหรอคะเอามาเอากล้องนี้เลยค่ะเอากล้องนี้เลยค่ะเอากล้องนี้เลยเดี๋ยวก็แต่งให้
เรียบร้อยค่ะ
แต่เขาไม่รู้จักคนรักไรอันเหรอ
เรียบร้อยค่ะ อีกคนไหมคะ
เอาถ่ายเอง
หนึ่งสองสาม ครับครับ
เรียบร้อยค่ะ เดินหน้าเลยแม่ เดินหน้าเลยค่ะแม่มองกล้องนะคะ
เอามองกล้องนี้เลย
เรียบร้อยค่ะ เดินหน้าเลยค่ะ
เอาเชิญค่ะเชิญ
จับครั้งแรกเลยเหรอเดี๋ยวเราไปครั้ง
เรียบร้อยค่ะ
เอาเชิญค่ะเชิญค่ะ
ต่อไป
ใครซ้ำอันทักเลยนะ
ครั้งแรกครั้งแรก
มีคน
ถ่ายถ่ายถ่าย
เรียบร้อยค่ะ
อ่าครั้งแรกค่ะคุณแม่นิยมค่ะ
แม่มองหน้า เรียบร้อยค่ะ เดินหน้าเลยค่ะ
อะไรค่ะ
เรียบร้อยค่ะ เดินหน้าเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดินหน้าเลยค่ะ
ถ่ายเองใช่ไหม
เอาเชิญค่ะเชิญค่ะ
อ่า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 
อันนี้อันนี้วนเหรอ
วันนั้นไม่
ป้า
เรียบร้อยค่ะ เดินหน้าเลยแม่ เร็วค่ะ
เมื่อก่อนชวนถ่ายไม่ถ่าย
แม่มองหน้าค่ะ แม่มองกล้องไหมจะถ่ายไหมโอเค
อ่า
เดินหน้าเลยค่ะ
อ่า
ยิ่ง
เรียบร้อยค่ะ
ยิ่งรีบใช่ไหม
ปากแจ๋ว
แม่เอากล้องนี้เลยกล้องนี้เลย
เลยค่ะแม่แม่แม่มาทางนี้ก่อน
แม่
เอากล้อง
มอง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 ค่ะ
มองหน้าค่ะ
อ่าเอาไป
เรียบร้อยค่ะ
อ้าวต้องเดินมาแหละบาง
กล้องนี้
ยารัดสองรอบยารัดเดินมาอีกรอบเลย
เรียบร้อยค่ะ
ใคร
เดินหน้าเลยค่ะ ใครสองรอบเก็บตังค์นะ
อ่ารอบสองรอก่อนจำได้ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
จำได้ค่ะอ่า อย่าปวด
เรียบร้อยค่ะ
ใครใครรอบสองปรับนะ
เรียบร้อยค่ะ
ไอ้น้องปางรีบๆนะยิ่งมารอบสองอีก
อ่า
บางเจอบินเอไปกี่โมง
หมดหรือยังใครรอบแรกใครรอบสอง
ทันไหม
ส้มทำไม
ไม่อยากรีบไง
อ่า
นะ
ว่าแล้ว
อันนี้ อันนี้สองรอบเหมือนกันเนี่ย เขาจะถ่ายทำไมวนไปวน
เรียบร้อยค่ะเดินหน้าเลยค่ะ
จ้า
มาเร็วค่ะแม่เดินหน้าเลย
อ่าเขาแต่งรูปรอบเดียว
แม่มองหนู เรียบร้อยค่ะเดินหน้าเลยค่ะของคนละสองวิ
สองวิสองวิ
เรียบร้อยค่ะ
น้องจะรีบไปขึ้นรถ
ผ่านเราไม่ผ่าน
เรียบร้อยค่ะ อันคนนี้
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วมีเพื่อน
เร็วเร็วเร็ว
เอาแล้วแม่
เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวฝนตก
เรียบร้อยค่ะ
แล้วเอามา
มีเรื่องแล้วอันรู้แล้วอันคนนี้หน้ามืดเลย
เรียบร้อยค่ะ
อัน
เจอ
ได้
เจอเจอของเล่นชิ้นใหม่
เรียบร้อยค่ะใครถ่ายสองรอบก็ถ่ายก็แต่งรอบเดียวอยู่ดี
เออเขาก็แต่งให้รอบเดียวอยู่ดี
ก็ให้แค่สามรูปเรียบร้อยค่ะ
ให้ก็แต่งให้แค่รูปเดียวไง
เรียบร้อยค่ะ
จะวนสองเพื่ออะไร
หนูหนูหนูถ่ายนะลูก
อ่าอ่าเลย
เรียบร้อยค่ะ
นี่ก็สอง
โอ้นี่คนไกลกลับบ้านไหนยังเนี่ย
นะ
ตายแล้ว
อ่าเขาสวย
เรียบร้อยค่ะ
เออเหรอ
เขาเขาเป็นลูกนั่นเหรอ
จากคนสวยที่นิ่งๆถึงมอมแมม
เรียบร้อยค่ะ
ต้องถ่ายรูปหน่อยหลายวันกว่าจะเจอ
อ่า แล้วอันไม่แกล้งนะ
ไอ้แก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 
แล้วอันไม่แกล้งนะ
มายังอ่ะ ให้แม่เอาก่อน
มาแล้วแม่
ได้ไม่ค่อยได้ได้ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ป้าป้าถ่ายให้แม่หน่อย แม่คอยที่
เอาละ กล้องอยู่ไหน
อ่ะป้าถ่ายแม่เขาหน่อย ได้ได้ไม่เป็นไร อ่ะแอลมายัง
เรียบร้อยค่ะ
แอลมายัง แอลมามา
เรียบร้อยค่ะเดินหน้าเลย
เดี๋ยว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 เรานี่
เดินหน้าเลย
เดี๋ยวเราวิ่งมาเลยวิ่งมา
เรียบร้อยค่ะ
วิ่งมา เดี๋ยว แล้วจะเอาแฟนหล่อ
เรียบร้อยค่ะพอแล้วนะไปแล้วนะ
มามามาแล้ว อันนี้เขาบอกเขาอยากได้แฟนหล่ออันอวยพร
เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวให้พอเอาไปท้าย เดี๋ยวไปอย่าต้นไป ใครนะ พี่หม่ำโสดอยู่
โอ้ยใจเย็น
เดี๋ยวพี่มดติด
เรียบร้อยค่ะ
อ่า
บินไปบินไป
วันนี้ลูกนี้ไม่ค่อยได้นั่งยายไม่สบาย ตามนะ
เรียบร้อยค่ะ
โอเค
อ่าพอปิดท้ายค่ะ
เดินทางแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
อ่าน้องปางเชลฟี่
บอกบอก
ไม่ละ
อ่า
บ๊ายบายครับเดินทางปลอดภัยจักแฮนจักแฮน
ดูแลสุขภาพ อยู่เก่งอยู่แม่รถออกเลย
ระวังขาระวังขาแม่โดนโดนรถ แม่ระวังขา
ตายแล้วภูมิใจ
แต่อ่านกันสนุกแต่อ่านกันสนุกเลยเนี่ย
ไม่ถูกหวย เอาไก่ เอาไก่ไปกินแล้วไม่ถูกหวย ต้มแล้ว เราพยายามที่สุดเลย เดี๋ยวจะติดตามผลงานหนูนะ บ๊ายบาย
โดนแกล้งแล้ว แต่อ่านรู้แล้ว
กี่รอบแล้วเนี่ยลาเนี่ย จะกลับบ้านแล้วเนี่ย ไปแล้วนะ
มันนอนหลับไม่รู้เรื่อง อ่านอนหลับไม่รู้
รถตามแล้วค่ะเวิร์กพอยต์ ไปแล้วนะคะ